สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจิ๊บจะมาสอนทำผมแบบง่ายๆด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ตัวนี้นะคะเลิศมากๆเลยค่ะทำให้การทำผมของเราง่ายมากๆนะคะแล้วก็สวยเหมือนเข้าร้านเลยค่ะก่อนอื่นนะคะก็เป่าผมให้แห้งก่อนนะคะจิ๊บเป็นคนผมเส้นเล็กนะคะแล้วค่อนข้างที่จะตรงมากๆนะคะก็แทบจะไม่เคยทำผมเองเลยนะคะส่วนใหญ่จะเข้าร้านหมดแต่ว่าตอนนี้มีอุปกรณ์เสริมที่ทำให้การทำผมของเราเนี่ยง่ายแล้วนะคะด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่า Easy นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ทำลอน volume นะคะ ให้ผมเป็น volume แล้วก็ทำง่ายมากๆเพียงแค่หวีเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนเท่านี้นะคะ ปลายผมเนี่ยก็จะเด้งสวยเป็น volume เลยค่ะ เพียงแค่หมุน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 ทิ้งเอาไว้นะคะ ก็จะได้ลอน volume ที่เด้งสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ผมเนี่ยไม่ลีบแบนด้วยนะคะ ผมจิ๊บเป็นผมที่แบบเส้นเล็กมากๆนะคะทำให้ผมดูลีบแบนตลอดนะคะ จิ๊บยังชอบใช้อะไรที่ทำให้เพิ่ม volume ให้กับผมได้นะคะ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ต้องกังวลในเรื่องผมเสียนะคะ เพราะว่าแกนความร้อนเนี่ยทำจากวัสดุพิเศษนะคะ สินค้าตัวนี้ผลิตจากประเทศไต้หวันนะคะ ความร้อนจากแผ่นทำความร้อนเนี่ยช่วยทำให้ผมไม่เสียนะคะ ดูจากผมจิ๊บได้เลยนะคะ ไม่มีการแตกปลายสักนิดเดียวเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะใช้บ่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยหลังจากทำนะคะ จะให้ลอนสวยเหมือนกับทำที่ร้านค้าเลยนะคะ แล้วก็ยังม้วนได้หลากหลายสไตล์นะคะ ถ้าเกิดว่าม้วนแบบเนี้ยก็จะได้แบบลอนที่เป็น volume แต่ถ้าม้วนแนวตรงแบบนี้นะคะ แนวตรงดิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะได้ผมที่หยิกมากขึ้นนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากๆค่ะ confirm ไปต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะพกไปได้เลยนะคะ บางคนบอกว่าไปต่างประเทศแบบผมเด้งสวยจังทำยังไงนะคะ บอกเลยค่ะว่าเครื่องนี้เครื่องเดียวเอาอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ
'Cause I see nobody, nobody but you, you, you. I'm never confused. Hey, hey, I'm so used to being used. So I love when you call unexpected. 'Cause I hate when the moment's expected. So I'ma care for you, you, you.
หลังจากที่ม้วนก็จะเห็นว่าผมจิ๊บเนี่ยดูมี volume ขึ้นอย่างชัดเจนและได้ลุคแบบสบายๆลอนไม่แบบดูแก่จนเกินไปนะคะคล้ายการไดฟาร่าค่ะ ตอนนี้สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนแล้วนะคะ ราคา 1,190 บาทค่ะ มีใบรับประกันอยู่ในกล่องนะคะ รับประกัน 6 เดือนค่ะ